สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงวิเคราะห์กราฟนะครับประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ นั่นเองก็วันนี้นะครับก็ถามว่ามีข่าวอะไรไหมในโลกของ cryptocurrency ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับก็ตลาดค่อนข้างจะนิ่งๆทรงๆนะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับถึง หนึ่งแสน Subscribe เป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับยิ่งคนที่อยู่มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยก็ติดตามมาอย่างเหนียวแน่นเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของภาพรวมตลาดกันนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเห็นไหมตลาดก็ไม่ได้มีการวิ่งอะไรมากมายนะครับก็ยังแดงๆเขียวๆอยู่นะครับก็วันนี้เราจะมาดูกัน ห้า ตัวแรกของตลาดนะครับก็ได้แก่ตัว btc Ethereum นะครับ Cardano ตัว Binance Coin แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับก็สามตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ performance ดีนะครับก็มีการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมานิดนึงนะครับปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยก็ค่อนข้างจะโอเคแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีนะครับนั่นก็คือ Exchange Upbit นั่นเองนะครับซึ่ง Exchange Upbit เนี่ยนะครับก็เป็น Exchange นะครับที่เน้นนะครับในด้านการเทรดบนมือถือโดยเฉพาะเลยนะครับก็สามารถที่จะเทรดบนเว็บไซต์ก็ได้หรือบนมือถือก็ได้แต่ว่าในมือถือเนี่ยก็จะออกแบบนะครับให้การใช้งานง่ายมากๆนะครับมีการดูฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้านะครับไปดูที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับก็สำหรับ Upbit นะก็ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ละกันนะครับใครที่สนใจโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปรับชมเนื้อหากันเลยดีกว่าโดยตัวแรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือ btc นะครับ btc ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้มีการนะครับปรับตัวลงมานะครับอย่างต่อเนื่องเลยก็จากอาทิตย์กับจากคลิปกันก่อนนะครับก็ดูเดี๋ยววิ่งไม่ไปไหนเลยนะครับเป็นกรอบ sideway ออกข้างเป็นสามเหลี่ยมไปก็เป็นปกตินะครับของการที่เวลาที่กราฟมีการทิ้งลงมาแบบนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้ฟื้นเร็วอะไรมากนะครับมันจะต้อง sideway ออกข้างเพื่อรอเลือกทางต่อนะครับการ sideway เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะทีนี้ในกรอบที่มันเริ่มพอจะยืน sideway ได้คือตรงไหนครับคือจุดที่มันมีการเบรกตรงนี้ออกมาใช่ไหมเห็นปะเนี่ยเบรกตรงนี้ออกมาอ่ามันก็เริ่มที่จะพอ sideway ออกข้างได้แล้วพอตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเนี่ยมัน sideway เนี่ยถ้าเราตี trend line ใช่ไหมนะครับเนี่ยเห็นปะตี trend line นะมันจะ sideway อยู่ในกรอบของมันเห็นไหมครับเนี่ยตี trend line ล่างบนนะครับมันก็จะ sideway อยู่ในกรอบมันก็จะมีการเด้งขึ้นเด้งลงอย่างเงี้ยครับโดยส่วนตัวนะครับเวลาที่ผมเจอสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยผมจะยังไม่ action อะไรนะครับก็จะรอให้มันมีการเบรกให้ชัดเจนก่อนก็อาจจะรอให้มีการ breakout ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยเราค่อยหาจุดรอ revisit ใช่ไหมรอว่าปุ๊บลงมาย่อเราอาจจะเล่นตามอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรารอย่อแล้วก็เล่นจังหวะยก high ยก low ไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเบรกลงข้างล่างเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันว่าแนวต้านตรงนี้ครับตรง สามหมื่น ที่มันรับมาตลอดเลย สามหมื่น มีอะไรทำไมมันถึงต้านอยู่นะครับก็คือตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเป็นสุดเป็นจุดที่เป็นแนวโซนรับมาตลอดเลยนะครับป่ะเนี่ยมันจุดที่เป็นโซนรับมาตลอดเลยนั้นโซนนี้เนี่ยจะมีความสำคัญมากถ้ามันหลุดลงมานะครับถ้ามันหลุดลงมาใช่ไหมเนี่ยถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยเรามองเป้าต่อไปใช่ไหมครับว่าโซนต่อไปคือแถวไหนก็คือแถวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยอ่า ประมาณอ่ะผมขีดเป็นเส้นนะประมาณนี้ใช่ไหมครับเนี่ยก็อาจจะลงได้แถวถึงแถวสองหมื่นเลย ซึ่งก็ถือว่าลึกมากๆเลย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมยังผมยังค่อนข้างแบบคิดอยู่ว่าเนี่ยอย่าเลยอย่าเลยโซนนี้เลยนะครับเนี่ยไออย่างน้อยก็คือตรงตรงขาหลุมๆตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงตรงแถวเนี้ยก็คือประมาณแบบ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่น อะไรเงี้ยอย่าหลุดเลยนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ถ้าหลุดนี้ก็เตรียมตัวอาจจะยาวๆนิดนึง เพราะว่า หนึ่ง ก็จะเพราะว่าตัวขาสี่เนี่ยเขาจะ overlap หัวหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบอ่ะ sideway ออกข้างยาวๆสักพักหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบริบทที่ผมนึกออกตอนนี้นะครับ มาดูในส่วนของ Ethereum บ้างนะครับ Ethereum เนี่ยหลังจากที่คลิปก่อนนะก็ภาพรวมนะ ภาพรวมตอนนี้ก็นะแน่นอน อันนี้ยังเป็น sideway อยู่ใช่ไหมก็ time frame day นะอยู่ระหว่าง อี เอ็ม เอ สองร้อย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ใช่ไหมครับ สีส้ม อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ยังเป็น sideway ออกข้างอยู่ อ่ะมาดูใน สี่ ชั่วโมงซิใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จำกันได้ไหม trend line ที่เราขีดกันตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย trend line ที่เราขีดกันตรงนี้นะครับก็จังหวะเบรกออกมาเบรกออกมาเนี่ยแล้วผมบอกว่าเออคือเวลาเบรกออกมาเนี่ยจังหวะที่มันเบรกมันจะต้องมีการย่อทุกครั้งนะครับก็เราตี Fibo รอย่อใช่ไหมเนี่ยตี Fibo ปุ๊บนี่เรารอย่อย่อลงมาในโซนไหน ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมพอดีเลยตรง หกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ยครับเห็นไหมเกิด rejection พอดีเลยเป็นสัญญาณการซื้อนะครับนี่เนาะเป็นสัญญาณการซื้อตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครรอย่อช้อนอยู่ตรงนี้มันจะมันนี้จะได้ของนะครับก็เป็นเป็นวิธีการเล่นนะครับซึ่งออคอยมันเหมือนกันทุกตัวเลยใช่ไหมครั้งที่แล้วที่เราดู มาดูในส่วนของมาดูในส่วนของ Matic บ้างครับ Matic เนี่ยก็ต้องบอกว่าจุดที่ครั้งที่แล้วนะที่ผมพูดไปว่าเนี่ยเราเราเบรกตรงนี้มาได้เนี่ยเรารอจังหวะที่มันย่อลงมา retest ดีกว่าแล้วเราก็ตี Fibo รอไว้ใช่ไหมเนี่ยก็คือตีอย่างนี้เลยใช่ไหมครับจากจุดสูงสุดเนี่ยแล้วลงมาเนี่ยก็ลงมาในโซนเนี่ยแถวแถวห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปดนะครับที่ผมบอกไว้คลิปก่อนก็ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมเนี่ยเป้าของผมว่าเออมันน่าจะลงมา retest ได้ก็ลงมาแถวนี้พอดีนะครับเนี่ยเนาะลงมาพอดีแล้วก็ตอนนี้มีการเด้งขึ้นไปก็ยังลุ้นอยู่ว่าอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อหรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้ยังลุ้นอยู่แต่ว่าสัญญาณที่ดีก็คือมันสามารถขึ้นไปยืนบนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน สี่ ชั่วโมงได้แล้วเห็นไหมเนี่ยขึ้นไปยืนเหนือได้แล้วนะครับก็รอลุ้นว่ามันจะสามารถนะครับทำตัวนะเป็นยก high ยก low ได้หรือเปล่านะครับคนที่เข้าตรงนี้เนี่ย stop loss เราก็ต้องอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับเนาะก็คือเราเข้าเล่นไปแล้วนะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถจะเล่นต่อได้แล้วถ้ามันเบรกขึ้นไปเนี่ยนะครับสมมุติว่ากรณีเนี้เรามองเป็นหนึ่งนะครับขึ้นลงสองขึ้นสามเงี้ยอ่ะเรามองเป็นหนึ่งลงสองขึ้นสามเราจะวัดยังไงครับก็มองเป้าอย่างนี้เลยเนาะก็มองอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บตี Fibo ไปนะครับเห็นปะเนี่ยเป้าเราก็จะอยู่ข้างบนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นแบบหนึ่งหรือจะเล่นแบบแนวแบบเนี่ยยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ดูว่าตราบใดที่มันไม่ทำ new low นะครับเนี่ยเราก็ยก high ยก low ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเป็นวิธีการเล่นแบบหนึ่งของ Matic นะครับอันนี้อันนี้บอกไว้ในส่วนต่อมานะครับก็คือเหรียญอันดับต่อไปก็คือ ADA ใช่ไหม ADA ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมวิธีการเล่นของเราเหมือนเดิมนะครับคลิปที่แล้วก็บอกไว้นะครับก็คือเนี่ยมันเบรกออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ปุ๊บใช่ไหมเราก็รอจังหวะนี้นะครับแล้วก็เรารอ Fibo ใช่ไหมเดี๋ยวรอ Fibo ก็คือตี Fibo ทิ้งไว้นะครับนี่ปุ๊บ เนี่ยแล้วมันก็จะลงมาแถวๆเนี่ยโซน ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลยเห็นปะเนี่ยมันจะลงมาแถวโซนนี้ซึ่งเราสามารถแบ่งไม้ใช่ปะเนี่ยในโซนสีแดงเห็นไหมครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก เราสามารถแบ่งไม้เข้าได้และเนี่ยครับตอนนี้ก็เด้งไปตอนนี้ก็ถ้าใครซื้อแถวๆที่แบ่งไม้ไปก็น่าจะได้กำไรพอสมควรแล้วนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าเออมันอาจจะขึ้นได้นะเนี่ยก็รอจังหวะเป็นอะไรครับเป็นยก high ยก low ค่อยๆขึ้นไปเห็นปะเนี่ยรอจังหวะนี้ขึ้นไปก็ได้หรือจะตี trend line ใหญ่เลยก็ได้ครับอย่างนี้เนาะนี่นะครับตี trend line ใหญ่อย่างนี้ทิ้งไว้เลยนะครับตราบใดที่ไม่หลุด trend line นี้ลงมาหรือเนี่ยหรือไม่หลุดแบบหลุด low ตรงนี้ลงมานะครับเนี่ยไม่หลุด low ตรงนี้ลงมาเนี่ยก็เรายัง run trend ต่อได้นะครับยัง run trend ต่อได้นะก็ขึ้นไปกำไรสมกำไรพอใจเมื่อไหร่ก็ลองดูนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเล่นลอง run trend ยาวๆเลยก็ได้แบบที่ผมชอบใช้นะครับก็คือตราบใดที่กราฟมันยังเป็นยก high ยก low อยู่ใช่ปะเนี่ยเป็นยก high ยก low อยู่เราก็ปล่อยมัน run trend ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นของ ADA ในส่วนต่อมานะครับ บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี ตัวนี้นี่ก็นะครับเห็นว่าเห็นชัดเลยว่ามันมีโอกาสเป็น head and shoulder สูงนะครับก็หลังจากตอนที่มันเบรกตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นปะ break trend line ตรงนี้ออกมานะครับเนาะ break trend line ออกมาปุ๊บนะครับขึ้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมีลงมาย่อนะครับลงมาย่อก็เหมือนเดิมพอเวลาเบรกมาแล้วทำไงครับตี Fibo ใช่ไหมนี่นี่ ปึ๊บปึ๊บเห็นปะลงมา ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด แถวโซนนี้พอดีก็แบ่งไม้สองไม้ครับไม้เข้าห้าสิบไป หกสิบเอ็ดจุดแปดอาจจะไม่โดนใช่ไหมแต่ว่าเข้าได้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะทำทรง head and shoulder ใช่ไหมครับเห็นปะไหล่หัวแล้วก็ไหล่นะครับดังนั้นเนี่ยจุด confirm ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นตาม head and shoulder นะเราจะเล่นตาม head and shoulder ก็คือเราต้องตี trend line อย่างนี้ตีจาก neckline เป็นไหล่ๆไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยปะณปัจจุบันตอนนี้มันยังติดไหล่อยู่มันยังติดมันยังติด trend line ตรงนี้อยู่ที่เป็น neckline ครับ confirm จริงๆคือรอมันเบรกนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่าเราได้ไม้เข้ามาตรงนี้แล้วนะคนที่แบบเล่นแบบตามตามแนวจังหวะย่อ Fibo เข้าอะนะแต่ว่าถ้าเกิดคนเล่นตาม pattern อย่างเงี้ยเนี้ยก็คือต้องรอ break break neckline ตรงนี้ออกไปก่อนถึงจะตามได้นะครับถึงจะตามได้อันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นแล้วเวลา neckline อย่างเงี้ยก็ง่ายๆแล้วเวลา neckline อย่างเงี้ยตามไปแล้วตามไปเท่าไหร่นะครับก็ปกติเนี่ยมันก็จะขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากันกับตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยความยาวเนี้ยก็จะเท่ากันนะครับเนี่ยเราก็แค่เอามาวางนะเอาหนึ่งร้อยไปวางไว้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเอาหนึ่งร้อยไปวางตรงนี้ดังนั้นเนี่ยเป้าของการที่จะเล่น pattern แบบนี้ก็อยู่แถวๆนี้นะครับประมาณห้าร้อยห้าสิบนะครับอันนี้กรณีที่มันเบรกออกไปได้นะครับอันนี้กรณีที่เราหาเป้านะก็คือสัดส่วนมันต้องเท่ากันเห็นไหมผมลากมาหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์คืออยู่นี้ตั้งแต่ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งตั้งแต่ศูนย์ข้างบนถึงหนึ่งร้อยเนี่ยคือสัดส่วนของความยาวที่เป็น หัวถึงไหล่ใช่ไหมหัวถึงไหล่ อันนี้ครับเราก็แค่ลากหนึ่งร้อยนะครับมาไว้ตรง trend line ใช่ไหมเนี่ยหนึ่งร้อยไว้ trend line แล้วก็วัดไปเนี่ยมันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งเท่ากันพอดีนะครับเนี่ยเนาะก็วัดเนี่ยก็เป้าประมาณนี้นะครับนี่เป็นวิธีหาเป้าแบบเล่นแบบ head and shoulder นะครับ stop loss ก็จุดยอมแพ้ตรงไหนจุดยอมแพ้ก็อยู่ข้างล่างแน่นอนนะครับนี่เนาะเนี่ยจุดยอมแพ้คือตรงนี้หรือบางคนถ้าแบบกลัวแบบไม่อยากให้อะไรมากก็ยอมแพ้ตรงนี้ก็ได้นะครับบางคนแบบรับความเสี่ยงมากไม่ได้แต่ถ้าแบบบางทีอ่ะแบบผมอ่ะผมเองผมจะชอบไม่ชอบให้แบบบางทีมันมี error อยู่บางทีมันก็จะลงมา dip อีกครั้งหนึ่งเป็นเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นไหล่ข้างขวาจริงๆแล้วค่อยขึ้น อย่างเงี้ยการที่ผมตั้งตรงเนี้ยมันจะลดความเสี่ยงได้ที่แบบไม่ไม่โดน stop loss มัวซัวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่โพแล้วแต่ตัวขนาดไม้นะครับที่จะไปลงกัน มันก็จะทำให้แต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนต่อมาก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนาะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็ขึ้นมาแรงนะครับเห็นป่ะทรงเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันมีการบีบเข้าตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยบีบเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรารอเบรกตรงนี้เนี่ยเบรกออกมาได้แล้วเบรกออกมาปุ๊บทำไงต่อเนี่ยมันมาติดชนแถว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใช่ไหมติดชน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วลงนะครับเนี่ย ปุ๊บเราก็วัด Fibo เลยปุ๊บ นี่เห็นปะมันก็จะลงมาอยู่ในโซนอะไรครับโซน ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเห็นปะเนี่ยอยู่ในโซนนี้แล้วเกิดอะไรสัญญาณเข้าคือ rejection ตรงนี้เห็นปะเนี่ย rejection นี้แท่งนี้เนี่ยครับคือจังหวะที่เล่นระยะเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับแล้วขึ้นไปแล้วตรงนี้เนี่ยก็นะครับตัวนี้จริงๆถ้าเกิดมองเป็น head and shoulder เนี่ยเนี่ยครับก็คืออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย head and shoulder นะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม head and shoulder เนี้ยถ้ามองแบบนี้เนี่ยอ่า เอ็กซ์ อาร์ พี ถือว่า break head and shoulder แล้วนะนะคือยังไง break neckline เรียบร้อยแล้วเห็นปะนี่ นี่ break neckline เรียบร้อยแล้วออกมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยอาจจะลุ้นว่ามันจะขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ปึ๊บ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 ขึ้นได้เลยนะครับอันนี้คือลุ้นละลุ้น เอ็กซ์ อาร์ พี rebound แล้วนะครับแล้วก็วิธีการหาเป้าเหมือนเดิมใช่ไหมนี่ก็ลาก Fibo หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุมปึ๊บเสร็จปุ๊บเอามาไว้ตรงไหนเอาหนึ่งร้อยนะครับนี่เนาะขาหนึ่งร้อยเนี่ยย้ายไปตรง trend line ปึ๊บนี่ตรงที่มันเบรกนะครับนี่เนาะก็แสดงว่าเป้าเนี่ยเป้าขั้นต่ำเลยก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับนี่เนี่ยครับประมาณนี้ประมาณ หนึ่งจุดสามหก นะครับอันนี้น่าเป็นเป้าขั้นต่ำที่ เอ็กซ์ อาร์ พี อาจจะขึ้นไปถึงนะครับก็ก็รอดูกันก็รอดูกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองนะครับแล้วก็วิธีเล่นนะครับ btc แล้วก็กราฟ altcoin ตัว top top ของตลาดนะครับก็อันนี้ที่ผมมองไว้ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ไอเดียนะครับเอาไปต่อยอดการเทรดกันต่อนะก็ตอนนี้เนี่ยมุมมองของผมเนี่ยในในระยะที่มันเป็นเทรนขาขึ้นแล้วบอกจะกลับตัวขึ้นไปเลยเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นนะยังเป็นในเรื่องของการที่ตลาดเป็นการถ้าเกิดเป็นสายเก็งกำไรเนี่ยก็เล่นได้แต่ในระยะสั้นๆก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งประมาทนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะกลับตัวได้เมื่อไหร่นะครับในเกินของเก็งกำไรเนี่ยเราก็ต้องมี stop loss ไว้เสมอนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้มีการเปิดคอร์สนะครับชื่อคอร์สนะครับ Trend Following and Trade Setup นะครับก็จะเป็นคอร์สนะครับที่ผมทำขึ้นมาตามสัญญานะครับที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ว่าเออเนี่ยหนึ่งแสน sub แล้วผมจะเริ่มทำคอร์สแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนๆขอกันมาเยอะมากแล้วผมก็ผัดมาตลอดเลยนะผัดมา สามสี่ เดือนแล้วรู้สึกผิดมากเลย ทีนี้เนี่ยคือออกมาแล้วนะครับแล้วก็ในคอร์สนี้เนี่ยผมตั้งใจจะเป็นคอร์สที่เอาไปใช้เนี่ยเพื่อนๆอ่านกราฟแบบ pure ๆเลยเอาไปใช้ทุกตลาดเลย แล้วก็เอาไปใช้ในการหาจุดเข้าจุดออกนะครับวิเคราะห์กันเป็นแบบระบบอะไรเงี้ยซึ่งในคอร์สเนี่ยผมก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับจนแบบมาเริ่มเป็นการที่แบบเรามาสามารถเซตระบบการเทรดได้ตัวเอง ซึ่งต้องบอกว่าคอร์สนี้ก็ไม่ได้ใช่คอร์สที่ง่ายนะครับผมก็จะไม่ขายฝันใครว่าเป็นคอร์สที่แบบเรียนจบไปแล้วรวยอย่างเดียวมันก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะเนาะแล้วยังไงใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับได้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับผมทำคลิปอธิบายคอร์สนี้เอาไว้แล้วสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ